มา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์คุณบุรีรัมย์ครับ อ่า หลังจากกินข้าวเรียบร้อยครับ จะเลี้ยวเดิมนำหน้าไปแล้วครับผม นี่ฮะ เราจะไปดูผลงานของพวกเราครับ ช่วงบ่ายกันครับว่า จะเป็นยังไงครับคืบหน้าถึงไหนกันแล้วอากาศร้อนครับเลยไม่ได้ออกจากร่มครับ อยู่ใต้ร่มไม้อะเนาะ นี่ฮะ จะพาเพื่อนๆครับ เอฟ ซี พวกเรา หรือ ท่านที่ พี่น้องชาว YouTube ของเราครับเนาะ จะได้มาดูบรรยากาศโคกหนองนาโมเดลสามไร่ของเราครับ กับบ่อที่สองว่าเสร็จหรือยังครับ เนี่ย คืบหน้าไปถึงไหนแล้ว จะจบหรือเปล่าครับ กับพรุ่งนี้พวกเราจะ เสร็จสิ้นภารกิจหรือเปล่าครับโคกหนองนาแปลงนี้ของเรา เพราะว่า ทีมงานพวกเราจะได้ ติดภารกิจครับเนาะเหลียวบุรีรัมย์ของเรา ติดภารกิจ ต้องไปทำธุระ ก็จะเสร็จแปลงนี้แล้วก็น่าจะได้ย้ายไปที่ อีกแปลงหนึ่งครับ บ้านโคกสูงครับ พามาชมผลงานครับบ่อที่สองครับ ว่ารูปร่างหน้าตา หลังจากที่ รูปแบบบ่อจบแล้วหน้าตาเป็นยังไงครับ วันนี้น่าจะขุดคลองไส้ไก่ต่อครับเพราะว่า คุยกับเจ้าเหลียวเมื่อกี้ว่าจะขุดคลองไส้ไก่ก่อนครับแล้วค่อยมาเคลียริ่งดินตามหลังครับเนาะ หรือว่ายังไงก็ไม่ทราบครับแต่ว่าคุยกันเมื่อกี้ว่าประมาณนั้นครับเนาะ ครับจะพาเพื่อนๆครับนี่ฮะ ขึ้นกองดิน โอ้นี่ฮะ ฝีมือของเหลียวครับ สวยงามครับผม เหลียวบุรีรัมย์ครับผมกับ บ่อที่สองครับโคกหนองนาโมเดลสามไร่ของเราครับ ยิ่งใหญ่อลังการมากๆครับ เนี่ยยังไม่ได้แต่งคันครับแต่แต่งคันออกมาดูดีกว่านี้ อันนี้คือแค่รูปร่างชั้นดินเดิมแล้วก็ ยังไม่ได้ปั้นครับเนาะ เออนั่นแหละ ออกมุมเนี้ยเจออย่างเงี้ยเฉียงๆไปนะจะได้ยาวหน่อย คุยกันเรื่องที่จะหาทางออก คลองไส้ไก่ครับ พรุ่งนี้ครับน่าจะจบครับช่วงเที่ยงครับวันนี้ดึงคลองไส้ไก่น่าจะ ไม่แน่ฮะอาจจะเกือบจบเสียด้วยซ้ำครับ แล้วก็พรุ่งนี้พวกเราก็จะได้ อ่าเสร็จช่วงสักช่วงเที่ยงเที่ยงกันเนาะเคลียร์ริ่งกองดินปั้นโคกแล้วก็ ปั้นคันเนาะ ปั้นคันล้อมบ่อหรือว่าปั้นคันบ่อครับ นะจบแล้วก็ทำการย้ายครับ อาจจะย้ายให้จบพรุ่งนี้แหละครับเนาะนี่ฮะ โอ้ ดูแล้วสยองครับสวยงามครับใช้ได้เลยครับฝีมือทีมงานพวกเราครับแล้วก็รูปร่างด้านล่างนี่ อภิอลังการครับผมเนาะเรื่องของ รูปร่างบ่อนี่ใหญ่โตมโหฬาร ถ้าแต่งคันมาเนี่ยว่าแจ๋วเลย ฮะ เดี๋ยวก็พาเพื่อนๆมาอัปเดตผลงานของพวกเราเนี่ยพวกเราอยู่บรรยากาศกลางท้องทุ่งครับ อ่าวัวควายยังไม่มีครับเพราะว่าร้อนจัดครับเนาะ วัวควายเข้าร่มหมดครับอยู่แต่คนเนี่ยฮะไม่ร้อนครับ โอ้โหนี่ฮะดูครับ บรรยากาศของพวกเราครับ กับหน้างานที่บ้านกุดโคลน ตำบล ห้วยสำราญครับอ๋อ เริ่มงานกันแล้วผมกับ เจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี เอ็กซ์ อี สองหนึ่งห้า สี่ ครับสตาร์ทเครื่องแล้วครับเหลียวบุรีรัมย์ครับผม อ่าพักไม่ได้พักนานเลยพักกินข้าวแป๊บๆวันนี้เกาเที่ยงของเราเป็นเกาเหลาครับไม่ใช่ ราดหน้าขออภัยเนาะ ราดหน้าครับท่านผู้ใหญ่บ้านท่านซื้อมาให้เนาะท่านซื้อมาฝากก็ได้ เป็นอาหารเที่ยงให้น้องไว้เนาะ จะเริ่มขุดคลองไส้ไก่ก่อนแล้วครับวันนี้ น้องนาอาจจะจาระบีก่อนครับผม ยิ่งใหญ่มากครับแปลงนี้เนาะพวกเราขุดมาหลายๆแปลงครับแต่เพิ่งเจอแปลงนี้ครับที่ว่ามวลดินเยอะเพราะว่าเรื่องของ พื้นที่สัดส่วนครับบริบทพื้นที่หรือว่า รูปแบบแปลงอ่ารูปแบบของอ่าเรียกว่า ผังบริเวณครับที่ใช้สัดส่วนหนึ่งต่อสามครับเอ้ยสามต่อสองครับเลยทำให้ อ่า บ่อ เพิ่มขนาดที่ใหญ่ขึ้นครับเพื่อที่จะได้มวลดินจากบ่อนี้ มาดูมืออาชีพทำงานครับ อ่า ก่อนจะลงงานก่อนจะลงงานเที่ยงก็ต้องอัดจาระบีครับนี่ รถเขานี่ ห้ามมีดังเสียงอืดอาดอืดอาดครับ นี่จะให้ดูการขุดคลองไส้ไก่ครับวันนี้ ว่าจะไปลำไม่มาจะไม่ได้ไปแล้วครับ หน้างานของเจ้าเจดครับ กับเจ้าเปียวันนี้ อยู่กับน้องก่อน ก่อนเริ่มงานก็ต้องอัดจระบีครับ รอเลี้ยงมันสักหน่อยครับเนาะ นี่ครับผมเนาะ ก่อนเริ่มงานช่วงบ่ายก็อาจจะระบีสักหน่อยครับนะ คนนี้ขยันอัดครับ ชอบอัดทุกอย่าง แต่เวลาอัดไม่ค่อยมี <laughs> นี่ครับความสวยงามของบ่อพวกเรา อันนี้เลี้ยวก็มันจะเป็น แล้วก็ปั้นคันให้ให้มันกว้างๆก็ได้
ครับ
ดึงให้มันแบบ
จะดึงเป็นเบิร์มใหญ่
เบิร์มใหญ่ๆหน่อย
ทางดูเบิร์ม
ว่ามันจะได้ดูอันนั้นเนาะ
ให้มันดูสมน้ำสมเนื้อ
<laughs> พูดออกสื่อครับผมเนาะเนี่ยอลังการงานสร้างมากครับบ่อนี้ดูวงเวงครับน่ากลัวครับอันนี้ยังไม่ปั้นคันนะครับ ถ้าปั้นคันมานี่ สวยงามแน่นอนครับ แล้วก็การใช้ปีกขุดแล้วก็ถ้าผมมองนี่ พอเหลียวเนี่ยทำใหญ่เกินกว่าเหตุนะครับ เพราะว่าเรื่องของความชันของเนาะ นะสี่สิบห้าองศาได้ไหมครับ ผมดูแล้วมันไม่ใช่แล้วครับนี่ฮะชันมากครับ พอเนี่ยนี่อะไรสี่สิบห้าประมาณนี้
ต้องนอนกันนิดหน่อย ครับต้องนอนกันนิดหน่อย
เนาะ เออ เราทำไม่ค่อยชันเอียง
ถ้าเรา ทำปีกนอนหน่อยก็ตอนเราขุดคลองไส้ไก่ก็ลำบาก
ก็ไม่ลำบากนะมีหลายอย่างครับใช่ครับเนาะอันนี้ฮะมีปัญหาหลายๆอย่างครับ ก็รู้ๆกันอยู่ ไม่เป็นไรครับ ให้ครัวเรือนได้ประโยชน์นะ
โอ้ประโยชน์มากเลย
แถม <laughs> แถมครับมวลดินนี่ออกมาเยอะครับผมนะมวลดินเรื่องขององศาเนี่ยออกมาเยอะมากครับ
นี่ผมว่าเกินอีกนะ
อ่าใช่พี่ก็มองว่าเกินไส้กลางนี่ส่วนมากจะไม่ขนาดนี้นะ ถ้าอีกคันของผมเนี่ยจะไม่อย่างนี้เลยนะครับผม
นอนเลยเหรอ นอนเลย
ทำไมพี่จะไม่รู้ไง นี่ฮะทีมงานพวกเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์คุณบุรีรัมย์ครับกับผลงานที่ออกมาสวยงามครับเนาะเพื่อเพื่อนๆที่เข้ามาชมหรือพี่ๆคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาเนาะ เอฟ ซี พวกเรา หรือท่านใดที่เข้ามาชมอยากได้โคกหนองนาที่คนขับมีฝีมือมีประสบการณ์ หรือคนถ่ายคลิปนี่พูดเก่งเนาะออกแบบเก่งก็ว่ากันมาเนาะเราสามารถที่จะจัดการบริหารให้ท่านได้เลย เรื่องโคกหนองนาโมเดลครับ บางทีเห็นรูปร่างที่เขาถ่ายให้ดูนี่ตอนเสร็จแล้วครับ แต่ของผมเนี่ยให้เห็นทุกบรรยากาศครับอาจจะระเบียงให้ดูเลย หน้าตาคนขับก็ให้รู้ครับหน้าตาเป็นยังไงเนาะ พวกเราไม่ทิ้งงานไม่หนีงานครับแล้วก็ เรื่องการทำงานเห็นทุกขั้นตอนครับพวกเราไม่มีว่าบางทีเขาทำสวยแต่ทำนานครับเสียเวลาท่านครับลองเลี้ยงดูปูเสือนาน พวกเรารีบทำรีบเคลมรีบจบครับนี่ฮะ และเรื่องของการบำรุงรักษารถนะครับนี่ฮะจะยกให้ผอ.เหลียวของเราครับเนาะดูแลรัก เหมือนเมียเลยครับเนาะรักเหมือนเมียนะ ดูแลอย่างเต็มที่ครับ เรื่องเสียงออดออดแอดแอดไม่มีครับเนี่ย ฝากถึงน้องๆหรือว่านักขับครับที่ ต้องสนใจรถคันนั้นเราไม่ได้ว่ากันครับอย่าคอมเมนต์ด่าผมแล้วกันเนาะนี่ฮะ คนขับรถต้องมีใจรักจริงๆเนาะ รักรถตัวเอง รักหน้าที่การงานตัวเองครับ มันถึงจะอยู่ด้วยกันได้แล้วก็รถเราก็ได้ใช้งานยาวๆ เนี่ย ทำงานอย่าให้มีเสียงเอียดอาร์ตอายเขาครับถ่ายคลิปลงไปในเสียงดังเอื้อดนี่อายเขาครับเห็นคนขับนี่อายเขาแน่นอน อ่านี่ครับชมหน้าพอเลี้ยวของเรา คนโทนสามไร่คนเดียวครับไม่ให้ใครมายุ่งด้วยครับ
มือครับจอน
<laughs> เพราะว่าพวกเรานี่ให้ตักไปตรงไหนต้องไปตักมาคืนครับห้ามตักทิ้งตักขว้างครับนะฮะ คือทีมงานพวกเราครับ ให้จัดการบริหารคนเดียวไปเลย เนาะ ห้ามเลยครับถ้าตักมั่วนี่ก็เหนื่อยตัวเองครับไม่ใช่ว่าเหนื่อยผมครับ นะฮะ เหนื่อยตัวเองครับต้องรู้ว่าควรจะโยนดินตรงไหน ถึงจะจบงานตัวเองครับนะฮะพอขับไปหลายๆบ่อเข้าประสบการณ์ก็เริ่มเยอะครับเนี่ยทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับวันนี้ก็มาอัปเดต ก่อนจะลงทำงานก็ต้องอัดจาระบีกันก่อน เนาะ แล้วก็บ่อนี้เรียบร้อยครับเราจะไปขุดคลองไส้ไก่กัน คลิปหน้าจะพาไปชม บรรยากาศการขุดคลองไส้ไก่ของพวกเรา กับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์เนาะ ให้เห็นทุกขั้นตอนเห็นกันทุกๆวัน เห็นแต่ที่เดิมๆเนาะ วันหนึ่งลงหลายๆคลิปเพื่อนๆชอบใดชอบดู หรือท่านใดที่กดเข้ามาเจอโคกหนองนาโมเดลจะได้รู้ว่ามีทีมงานที่มีประสบการณ์ด้านการขุด เนาะ มีทีมงานที่ทำงาน ออกมาสวยงามรูปร่างสวยงาม ได้ประโยชน์แก่ท่านครับ นะ อ่ะ เริ่มลุยแล้วครับผม คลิปนี้ก็ เอาแค่นี้แหละครับ จะได้ทำคลิปต่อไปครับเป็น คลิป ขุดคลองไส้ไก่ครับ ของบ่อที่หนึ่งไปสู่บ่อที่สองครับ กับโคกหนองนาโมเดลของพวกเรา เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับ คลิปพวกเราก็อาจจะไม่ค่อยมีสาระอะไรมากมายเท่าไหร่ครับพวกเราก็ไม่ได้เน้นเรื่องของอ่าทำอย่างอื่นทำแต่เรื่องของการขุดโคกหนองนากับรถของพวกเรา และทีมงานของพวกเราครับผมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ